I dare you to fix
สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้ป้านุชก็จะมา อ่าผัดหอยแมลงภู่นะคะทุกคนจ๋า หรือว่าหอยแมงภู่เนาะ <laughs> ป้านุชติดปากเรียกเรียกหอยแมลงภู่ <laughs> หอยแมงภู่นะคะ ทุกคนค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคนดูนะนี่ ซื้อแบบสำเร็จมาเลยนะคะ ทุกคนจ๋าไม่ต้องมาล้างไม่ต้องมาอะไรเนาะนี่ทั้งหมดมียี่สิบห้าตัวนะคะเอ้ยยี่สิบเจ็ดตัวนะคะ เออ เดี๋ยวสองคนกับฝรั่งก็จะทานรวมกันนะคะ ทุกคนจ๋าป้านุชก็ได้เตรียมตำน้ำพริกสดไว้แล้วนะคะ ทุกคนจ๋านี่ตำเสร็จแล้วเนาะนี่ก็คือสลัด อืมแฟนเขาก็จะทานสลัดนะคะ ส่วนผสมของป้าก็จะมีน้ำมันพืชนะคะ เนี่ย <coughs> หยกเนาะแล้วก็น้ำมันหอยนะแม็กกี้ชูรสนะคะทุกคน อืม ส่วนผสมของป้านุชนะคะ ก็ก็แค่นี้ก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋าไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำเลยนะคะทุกคน ตั้ง เดี๋ยวจะตั้งกระทะก่อนเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูชมต่อนะคะ ทุกคนจ๋าตามมาชมจ้าผัดผัดหอยแมงภู่นะวันนี้ ตอนนี้ก็ผัดพริกเลยนะคะ ทุกคนจ๋าผัดพริกหอมๆแล้วเนาะอืมเดี๋ยวป้านุชก็จะเอาหอยใส่นะคะ ทุกคนผัดไปหอมๆก่อนนะป้านุชก็เอาหอยใส่แล้วนะคะ ทุกคนจ๋า <coughs> ใส่หอยไปเนาะค่อยๆคนนะคะ ทุกคนหัวหอยออกจากเปลือกนะคะ ทุกคนจ๋าต้องค่อยๆเขานะเออผัดไปให้รอบๆก่อนนะอืมเดี๋ยวป้านุชก็จะใส่น้ำมันหอยตามนะคะ ทุกคน ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ใบโหระพานะคะ หอยก็อดหลุดไม่ได้นะคะ ทุกคนจ๋าอดหลุดออกจากเปลือกเลยเนาะอืมเพราะว่าเขาทำสำเร็จแล้วไง อดหลุดไม่ได้ทุกคน หอมแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า อุ้ยฉุน <coughs> วันนี้ก็เมนู ผัดหอยแมงภู่นะคะ ยั่วๆเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนจ๋า ตัวใหญ่ๆอวบๆนะคะ ทุกคนดูนะ อืมใหญ่มากๆทุกคนดูเนี่ยหอยแมงภู่น่าทานไหมคะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนจ๋า <coughs> อุ้ย แค่นี้ก็เป็นเสร็จแล้วนะคะทุกคนจ๋า นี่เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า มาทานข้าวกับป้านุชนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะทุกคน ตักไปแล้วนะคะทุกคนจ๋า แบ่งเท่าๆกันเนาะ โน่น มาจ้า มาจ้า มาทานข้าวด้วยกันนะคะ มา มาจ้าเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ้า บ๊ายบา
I dare you to fix me.
ย